เอาล่ะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ชัชบอลกับเกม Metal Slug Awakening นะครับผมตอนนี้ได้เปิดให้บริการในประเทศไทยแล้วนะครับ <laughs> แม่พูดเหมือนเขาจ่ายไม่ได้จ่ายนะเราอยากเล่นเองเพราะว่ามันเป็นเกมสมัยเด็กตั้งแต่นู้นอายุไม่ถึงสิบขวบอะเล่นในเพวันอะนะครับแล้วตอนนี้เอามาเปิดในประเทศไทยแล้วนะครับผมเป็นเกมมือถือนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปลองเล่นกันนะครับเข้าเซิร์ฟเออมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้เซิร์ฟหกเหรอ สูงสุดที่เซิร์ฟหกงั้นเราไปหกเลยละกันนะครับเพราะว่าเป็นเลขวันเกิดด้วยนะครับผมไปไม่แน่ใจว่าภาพขอบตอนอัดคลิปเนี่ยมันจะมีขอบโผล่เพราะว่าผมไม่สามารถเล่นในโปรแกรม แอล อี ดี Player ได้นะครับผมเล่นในโปรแกรม BlueStacks แทนนะครับผม ก็ถ้ามันมีภาพขอบๆแบบ หลุดออกมานะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ๋อเนี่ยภาพยุคเก่าเป็นงี้เลยโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่หน้าเกมแล้วนะครับผมผมลองตั้งค่าดูแล้วแล้วก็ไปเล่นมาสองตานะครับคือขยับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ด้วยความที่มันเป็นเกมมือถือเนอะแล้วเรามาเล่นในคอมนะครับเล่นในโปรแกรม BlueStacks นี่แหละมัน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 ขยับยากอ่ะเวลาผมเดินไปทางขวาเนี่ย เห็นปะ มันจะหันซ้ายเนี่ย กดซ้ายไม่หันขวากดขวา ปุ๊บหันซ้ายก่อนทีนึงแต่กดซ้ายไม่หันขวาเลย เอออันนี้ผมก็งงกันแล้วก็เวลากดกระโดดมันกดสองปุ่มพร้อมกันไม่ค่อยได้เว้ยนะครับผมเวลาไปเล่นจริงมันค่อนข้างลำบากแล้วก็โดนกระสุนบ่อยมากนะครับแล้วก็เวลาที่เรากระโดดปกติเนี่ย แบบเนี้ยนะครับเราสามารถกดไปข้างหน้าด้วยแต่บางทีมันกดไม่ติด มันก็ทำให้ลำบากนิดนึงนะครับผมเออนะครับก็ตอนนี้ผมเล่นถึงด่านสามแล้วนะครับห้าร้อยสิบเป็นพลังเปล่าไม่รู้แต่ว่าเลเวลสามนะครับตอนนี้เราได้ปืนมาสองกระบอกนะครับจากการลองเล่นมานะครับผมก็จะเป็นอ่า Rookie Machine Gun นะครับกับ Lapis Machine Gun นะครับได้มาสองกระบอกแล้วก็ตัวละครมีสิบสองตัวทั้งหมดนะครับในเกมนี้นะครับผมเออเขาเรียกฮีโร่เหรอโอเค เออฮีโร่ฮีโร่เนาะมีสิบสองตัวแล้วตัวนี้น่ารักมากเลยอยากได้ดูดิภาพคือสวยมากภาพอันเนี้ยสวยมากกินโดนัทด้วยอันนี้เป็นระเบิดสามลูกนะครับปกติระเบิดจะใส่ได้ลูกเดียวนะครับแต่ว่าใส่นี้ไประเบิดจะเป็นสามลูกนะครับผมมีหมวกมีเสื้อมีกางเกงรองเท้าให้ใส่นะครับผมในส่วนเครื่องประดับก็คืออันนี้แหละระเบิดนะครับก็คิดว่าน่าจะต้องสุ่มกาชาหามาหรืออะไรสักอย่างต้องไปรอดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันให้ดูนะครับผมไปที่ด่านสามนะครับดูซิว่า ผมจะตุยไหมคือต้องสารภาพตามตรงนะครับผมว่าอ่าลองเล่นมาสองด่านคือแม่งตุยตลอดนะครับเพราะว่าตอนแรกผมไม่แน่ใจว่าหลอดข้างบนเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมสรุปมันคือหลอดเลือดแล้วผมก็ตายห่าไปสองรอบนะครับโอ้ยมีแมงมุมแมงมุมปาระเบิดปาระโอ้ยสวมใส่กางเกงก่อนโอ้มันขึ้นอะไรตอนนี้ ไป หิวเลือด reload อยู่คือห้ามโดน เนี่ยโดนไปแล้ว โอ้โหมีของให้เก็บด้วยครับผมอ่านี่เป็นระเบิดหิมะไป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 นี่เจาะเลยโอ้โหเด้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  เรามาใกล้เขาเกินไป มาใกล้เกินไป เอาระเบิดไป อุ้ยปาไม่ถึง มี skill ใช้ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู skill แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้คือเลือดกูไปไปแล้ว โอ้ยหลบก่อนกระสุนมีตั้งเจ็ดสิบห้านัดนะคนดู ยังไม่ได้ตั้งค่าปุ่มตีเลย เดี๋ยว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 ตายดีดิ หนาเหลือเกินตัวเนี้ย เออ โอ้ย ต้องการฮิวเลือดด่วนตอนเนี้ย เฮ้ย ต้องขึ้นอูฐ ขึ้นอูฐ แจ่มเลย ไปครับผม อูฐเลือดเยอะ นี่แมงมุมเหรอโอ้ย อะไรอ่ะ มันยังยุงเหรอ มี skill ด้วยนะ skill คืออะไรไม่รู้ กดไปแล้วกัน นี่ โอ้ไปใส่ฟ้า ใส่ฟ้า โอ้ยฝั่งเขาแมงป่อง แมงป่อง เดี๋ยวก่อนนะ หาให้ตรงก่อน หาให้ตรงก่อน เดินให้ตรงมันจะไม่ใช่หายตรง หายตรงอะไรล่ะ ตายซะ อยากได้ของอ่ะ มันขุดเจอของไหมเนี่ย เอ้ย นี่ไง เก็บเลย รออะไรอ่ะ ร้อยแต้มของเรา มี cutscene ให้เราดูด้วยนะครับ ถ้าใครเล่นมาถึงตอนนี้นะครับ จะมี cutscene เราดูตลอดนะครับ แต่ว่าผมไม่ดู อันนี้เป็นบอสนะครับ กาดพีระมิด ก็มาดิ อะไรไม่รู้แต่ skill ไปเลยแล้วกัน ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า เราจะอยู่บนอูฐจนกว่าอูฐจะตายนะ มัน มันหมอบได้วะ ไม่แน่ใจอ่ะ หมอบไม่ได้เหรอ ผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เกมมันหมอบได้หรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห เลือด เลือดกู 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 เอ้ย เฮ้ย ให้ของ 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 เดี๋ยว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  ให้ของ แต่เราต้องเป็นคนไปเก็บวะ เราต้อง เราต้องลงอ่ะ ไม่เป็นไร เอาโอเค ได้แล้ว บินได้ครับผม จังหวะนี้ เปิด skill เลยดีไหมอุ้ยเรือสามหลอด เอาเอ้ย กล่องยามากล่องยามา เฮ้ย มันมีไอ้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ลงไปเก็บกล่องยาเนี่ยมันบังคับยาก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนานเนี่ยกูว่าแล้ว มันบังคับยาก เสียเหรียญเลย โอ้ย นี่ ulti แล้วกัน ซัดรัวๆ ปาระเบิดด้วย จ่อหน้าเข้าไป ข้างล่างอ่ะ โอ้ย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 ข้างล่างมันมี มันมีน้ำเขียวอยู่ พยายามจะไม่โดน ไม่เป็นไร เรามีกล่องติดตัวแล้ว เออ <laughs> อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมันหลบโคตรยากกันท่านผู้ชม อุ้ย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 กล่องยาเลยจังหวะนี้ใช้เลยแล้ว อุ้ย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 เนี่ยมันหลบยากอย่างเงี้ยแหละ ตายสักที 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 ตายแล้ว โอ้ย กว่าจะตาย โอ้โหได้แต้มน้อยมาก แต้มน้อยจัดจัด นี่ผ่านแล้ว โอ้โคตรคิดถึง เฮ้ยเนี่ยท่าประจำตัวของตอนชนะ เท่าไหร่ ดูดิว่าได้แต้มเท่าไหร่ โอ้โหแต้มน้อยจริงๆที่ผ่านมาผมก็แต้มน้อยนี่แหละนะครับผมมันขยับยากนะครับไม่ดั่งใจอ่ะเออนะครับด้วยความที่มันเป็นเกมมือถือนะมันเล่นในคอมมันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับก็จะพยายามเล่นอุ้ยแสดงว่ามีบอสหลายตัวเนี่ย อ่าตามนั้นอ่ะกดที่เมนูครับอันนี้เขาแนะนำอาวุธครับผมแสดงว่าให้อัพอาวุธแน่เลยนั่นไงอัพอาวุธจริงด้วย แจมเลยอัพเลเวล อัพไปดิอัพไปให้หมดเลยรออะไรอ่ะ อัพให้หมดเลยอัพให้หมดเลยอัพหมดเลย ตันเท่าไหร่ก็ช่างมันเอาตันแล้วเลยหรือว่าตันตามเลเวลวะ เราอัพแค่อาวุธที่เราใช้พอเนาะนะครับผม เราขุดได้ด้วยได้อะไรวะไหนดูซิ เกมนี้มีกาชาป่ะนะเฮ้ย อุปกรณ์ที่จะไว้ใส่ไม้มันคืออะไรขอดูหน่อยเป็นขวดระเบิดเพลิงอ๋อ โอเคระยะระเบิดเพิ่มขึ้นถ้าระเบิดจาก Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ครั้ง โอเคเป็นระเบิดเพลิงเดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบหาของมาก่อนเนาะนะครับผมคลิปนี้ก็มาลองคร่าวๆเนาะนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันสำหรับเกม Metal Slug Awakening นะครับผมเป็นเกมที่ผมคิดถึงมากๆนะครับตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะครับผมก็น่าจะหาตัวละครมาใส่ได้สามตัวนะครับผมคอยว่ากันนะครับตอนนี้เวลสี่นะครับผมใครอยากจะเล่นด้วยกันก็เข้าไปที่เซิร์ฟหกนะครับผมส่วนใครจะเล่นเซิร์ฟอื่นก็แล้วแต่นะครับผมโอเคบ๊ายบาย